สวัสดีครับนะครับสวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้นะครับเนาะอยากสิดีดพิณเป็นสุผู้สุคนครับผมนะครับเมื่อนี้ก็ หลายคนนะครับถามเข้ามา <laughs> ในสองทาง เพจนะครับสอนดีดพิณของผมนะครับสอนดีดพิณ by ครูวัดนะครับเนาะว่าเอ้าอาจารย์ครับ ตอนย้ำอาจารย์เล่น คีย์ E minor นะครับกล่อมสายเล่นสาย3กล่อมนะครับ กับสายหนึ่งเนี่ยมันเล่นจังใดวะตีนะครับมันบ่ยากครับแต่ว่าเราต้องทำความเข้าใจนะครับตอนเราเล่นสาย2กล่อมมันสิเป็นคีย์ A minor นะครับแบบนี้ก็คือเล่นสาย2กอมเสียงลากอมแต่ว่าพอผมเล่น E minor ต้องเล่นสาย3นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องข้ามสาย2สาย2สิบ่ดีดนะครับ นะครับมองนี่ เวลาฝึกจังไหนวะตินะครับให้ฝึกดีดลงที่สาย3นะครับแล้วก็ข้ามสาย2มาดีดสาย1เป็นลงขึ้นคือกัน นะครับ สังเกตเสียงสาย1สิมีตะแลงตะแลงตลอดนะครับอันนี้คือสำเนียง มันสิมวนนะครับถ้าเฮาบ่เล่นตะแลงมันก็บ่มวน ไอ้สิมันบ่มวนปานใดแต่ถ้าเฮามีตะแลงมันสิมวน นะครับลา เอาอันนี้เป็นมีเหรอมีซอน มีลามีซอนทีซอนลามีซอน นะครับมี ลามีซอน ทีซอนลามีซอน สาย2บดีดครับสาย2บดีดเขาสิดีดสาย3กับสาย1นะครับ ลาเอาโอมีมีลามีซอนทีซอนลามีซอนนะครับ ที่ซอนลามีซอน นะครับต่อไปนะครับ มีเลมีทีมีเลมีทีลาทีเล ซอนนะครับมีเล มีเลมีทีลาทีเล ซอน นะครับฝึกซาๆเนี่ยมันก็ได้เองนะครับ เดี๋ยวว่างสิก็ได้ ลามีลามีซอน ลาลาซอน ลาซอน นะลาซอนมีลาซอนจังสี่ก็ได้ ลาซอนมีลาซอน แบบนี้ก็ได้นะครับเพราะเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่อยากสิฝึกดีดพิณฝึกยาวพิณหรือว่าเริ่มต้นฝึกหัดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีการฝึกหัดแต่ถ้าเฮาบ่ฝึกหัดแล้วนะครับเฮาอยากเป็นใจสิขาดจังใดมันก็บ่เป็นเพราะฉะนั้นฝากไว้สำหรับลูกฝึกเล็กๆน้อยๆหรือว่า ผู้ใด สิไล่ไปเบิดก็ได้เฮาฝึกแบบธรรมดาก่อนก็ได้ครับเป็น ดีดลงสาย3หรือว่าดีด ลงสาย1ก่อนก็ได้ ให้มันคล่องก่อน นะพักกันไล่ไม่ใช่ละตัวก็ได้ ดีดลงอย่างเดียวก็ได้ครับ แล้วเขาจังไปฝึกแบบสายหนึ่งเป็นลงขึ้น แบบนี้ก็ได้นะครับให้เฮาฝึก ทุกๆมือเดี๋ยวมันก็ได้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเฮาบ่ต้องว่าโอ้ย นะครับเพิ่น ดีดจังใดเพิ่นก็ดีดม่วนเอ้าเฮามาดีดเฮาก็ดีดบ่ม่วนว่าตินะครับเพิ่นฝึกหลายกว่าเฮาแค่นั้นเองนะครับผมฝึกหลายกว่าผมก็ดีดได้นะครับถ้าผู้ใฝ่หาความรู้หรือลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์อยากดีดเป็นอยากดีดม่วนต้องให้เวลากับสิ่งที่เฮาฮักเฮามักเสียงพิณเฮาจะต้องฝึกฝนนะครับฝึกฝนตั้งใจฝึกฝนเวลาฝึกซ้อมก็อย่าเล่นโทรศัพท์นะครับอย่าเล่นไลน์อย่าเล่นเฟซนะครับ เดี๋ยวจักมื้อนึงเฮาก็สิพบพ้อว่ามันแม่นความเพิ่นว่านะครับตะกี้ผมบ่เชื่อนะครับ อ้ายผมบอกนี่ฝึกไปโลดฝึกไปโลดฝึกหลายๆนะครับฝึกหลายๆฟังหลายๆอ้ายผมสิบอกเป็นประจำนะครับจนว่ามันก้องอยู่ในหูผมนี่ละนะครับ แล้วบัดนี้นะครับพอผมฝึกมาหลายๆ 2-3 ปี 4-5 ปีเริ่มแล้วเริ่มสิเข้าใจเสียงดนตรีแล้วว่ามันเป็นจังไดนะครับแล้วบางรายนี่เฮาแทบจะบ่ต้อง แกะเพลงเลยนะครับบางรายนี่เฮาฟังปุ๊บเฮาปิ้งออกเลยนะครับปิ้งออกเลยว่ามันไปจังไดนิ้วไปจังไดนะครับอันนี้ ก่อนที่สิเล่นได้เฮ็ดจังไดเฮาจะต้องฝึกหลายๆนะครับมีคำเดียวครับฝึกครับฝึกซ้อมนะครับเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ ทุกๆท่านนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับผู้ใดบ่เข้าใจหรือว่าผู้ใดสิสอบถามผมโดยตรงหรือว่าผู้ใดสิสั่งพิณสั่งเอฟเฟกต์สั่งอุปกรณ์ดนตรีต่างๆนะครับเบอร์โทรศัพท์ผมกะ0879322717นะครับ0879322717นะครับยินดีให้คำแนะนำทุกๆท่านนะครับผู้ใดมักฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจแล้วก็กดสั่นกระดิ่งน้ำติ้งๆนะครับเพื่อเป็น นะครับกำลังแรงใจในการทำงาน นะครับเนี่ยครับลองเอาไปใส่เบิ่งนะครับผมว่ามีประโยชน์นะครับบ่มากกันหน่อยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พบพ้อกันเท่านี้ไว้เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหลายๆขอบคุณครับ